ประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา อากาศหนาวเย็นในบริเวณประเทศไทยตอนบน และคลื่นลมแรงในบริเวณอ่าวไทย จะมีผลกระทบตั้งแต่วันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ในช่วงวันที่ แปด ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังแรง อีกหนึ่งระลอกที่พัดมาจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศหนาวเย็นลง ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส กับมีลมแรง โดยบริเวณพื้นที่ราบของภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบ องศาถึง สิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนบริเวณยอดดอยและยอดภูจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สาม องศาถึง สิบสาม องศาเซลเซียส และจะมีน้ำค้างแข็งในบางพื้นที่ ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเก้า องศาถึง ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวดูแลสุขภาพ เนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นลงไปด้วย และสำหรับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น และจะทำให้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงไปด้วย โดยอ่าวไทยตอนบนจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร อ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงมากกว่า สี่ เมตร ขอให้ประชาชนในบริเวณชายฝั่งทางภาคใต้ฝั่งตะวันออก ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่ง และขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งในช่วงเวลาดังกล่าว จึงขอให้ประชาชนติดตามประกาศจากกรมอุตุนิยมวิทยา และสามารถติดตามข้อมูลที่เว็บไซต์กรมอุตุนิยมวิทยา หรือสายด่วนพยากรณ์อากาศ หนึ่งหนึ่งแปดสอง ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ออกประกาศ ณ วันที่ เจ็ด มกราคม ปีพุทธศักราช สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ